สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ filter case มานะครับ เป็นยี่ห้อ Nomatic X McKinnon ตัวนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท ใช้โค้ดส่วนลดต่างๆ อยู่ที่ ประมาณ 900 บาทนะครับ วัสดุภายนอกเป็นแบบ hard case แต่ว่ามันก็นุ่มๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุยางค่อนข้างสวยเลยนะครับ เป็นลายเซ็นของ Peter McKinnon นะครับ วัสดุภายนอกดูดีหมดเลยนะครับ ยกเว้นตรงนี้ตรงสายมือจับมันเป็นเหมือนกับผ้า ที่เขาไว้ใช้กับกระเป๋าธรรมดาเลยนะครับ ก็ตัวฟิลเตอร์นี้สามารถเก็บฟิลเตอร์ได้ 6 แผ่นนะครับ ขนาด 82 มิลลิเมตร เพราะว่าผมใช้กล้องฟูจินะครับ ฟิลเตอร์ใหญ่สุดรู้สึกว่าจะขนาด 77 มิลนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้สบายๆ แล้วด้านหลังสุดตรงนี้นะครับ ผมเอาไว้เก็บ Revo Ring นะครับ ของ H&Y นะครับ ตัวนี้ก็เป็นใช้ดีเลยขนาด 72 ถึง 52 นะครับ ใช้ฟิลเตอร์ขนาด 77 ตัวนี้ถือว่าใช้ดีเลยนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือมันขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักเยอะไปหน่อยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ฟิลเตอร์ ได้ 6 แผ่นสบายๆ ข้างหน้านี้ก็เอาไว้เก็บผ้าเช็ดเลนส์นะครับ เวลาใช้ก็สามารถเอามือสอดข้างหลังแล้วกางได้เลย มันก็จะช่วยให้เราหาฟิลเตอร์ได้ง่ายขึ้นนะครับ วัสดุโดยรวมนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ ราคารวมส่งแล้ว 900 กว่าบาท ก็เผื่อเป็นไอเดียในการหาของเล่นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ